โอเคครับ ก็มาเลย เราจะมากดแรงดูว่ามันตึงขนาดไหน คือเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย คือเจอตึงมาก แล้วแบบตึงเชี่ยๆเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูความตึงกัน ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอา take off นะ มันเล่นยากฮะสำหรับสายลูกซอง เพราะว่ามันเป็นด่านสาย snipe โอเค เล่นด่านนี้ ดีอยู่ ดีอยู่ ก็คือมันจะแบบต้นซีซั่นอ่ะ คือสำหรับใครที่แบบยังฝีมือแบบยังไม่ค่อยได้ก็คือรอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยมาไต่ เพราะว่ามันจะเจอแต่ปีศาจจังนั้นเลย มันจะเจอแบบ โอ้โห โคตรโหดมหากาฬเลยครับ คือจริงๆนะพอผมเจอเนี่ย ไม่ มันโหดจริงๆ ไม่ก็เราเจอทีมที่แย่นี่แหละ เห็นไหมฝั่งเขา ดูจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอกไม่ถูก
Search and destroy.
มันจะเป็นแท็บแคนนะครับ
Marlboro Red.
โอเค ขอปิดไมค์แป๊บ เจอคนไหนใช่ แล้ว
Destroy the objective. Got the bomb.
โอเค ปิดเรียบร้อย มันจะกระตุกกระตุกไม่รู้ทำไมนะ ช่วงนี้เกมจะกระตุกบ่อยมาก เมื่อก่อนเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เนี่ยเป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว เป็นทุกครั้งเลยฮะ คือจะเข้าวิ่ง เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม แล้วมันจะค้างอย่างเงี้ย คือมันจะกระตุกเกม มันจะเป็นอย่างนี้บ่อยมากดูดิ เนี่ย เล่น Android คือจะลำบากตรงนี้นะ มันจะชอบกระตุกอ่ะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่เกิดใหม่นะ โอเค ตอนนี้คือเหลือเพื่อนหนึ่งคนแล้วนะฮะ มาดูกันว่าเพื่อนเนี่ยจะแบกได้หรือเปล่า จะเหลือแค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่ควรแพ้นะ ผมมองว่าตอนนี้ถ้าแพ้นี่คืออับอายขายขี้หน้ามาก จริง อับอายมากที่จะเราแพ้ตัวเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่อายมาก โอเค จังหวะนี้เสียงเท้าใกล้มาก น่าจะวิ่งอยู่แถวข้างหลัง ใช่ไหม โอเค เพื่อนเก็บได้
Nice work. Get ready for the next round.
ถ้าเป็นเกมยื้อเนี่ยคือจะนานนะ แบบยื้อไปยื้อมาอะไรอย่างเงี้ย นี่คือผมจะเล่นลำบากมากเลยนะ เพราะว่า
Destroy the objective.
มันจะกระตุกอะกระตุกบ่อยมาก เดี๋ยวผมลองบอกเอง
Bomb acquired.
เกมไม่รู้เป็นอะไรหรือเป็นที่มือถือของผมนะ เพราะว่ามือถือผมก็นานละ โอเค เกือบแตกแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้มันลงนะครับ ไม่ได้วอร์มมาด้วยนะประเด็นอ่ะ โอเค ดีนะ คือจริงๆนะว่า ถ้าเป็นเล่นสายวิ่งวิ่งเข้าหาคนอ่ะ ไม่ควรเอา perk ย่องเงียบมา นะ
Contact with enemy.
โอ้ ไม่ไหววะ
Bomb dropped.
โอ้โห มันลนอ่ะ มันทำตัวไม่ถูก ผม กากมากกว่านั่นแหละ
We got the bomb.
โอเค เราดูตอนผมกันใหม่ โอเค เดี๋ยวตัวเดียวแล้วนะเพื่อนน่าจะเก็บไหวอ่ะ ตัวเดียว เดี๋ยว
Last man standing.
เฮ้ย
Finish it.
เอาคลิก
Lost the bomb.
โอ้เพื่อนโดนเหลาง่ายมาก วิ่ง เข้าไป อย่างนั้น
Lost that round, but it's not over yet.
มันโอ้โห
Ready up.
แบบโคตรเสี่ยงอ่ะ เพื่อนทำนายทำอย่างนั้นไม่ได้ นายจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ โอเคไหม
Destroy the objective.
เดี๋ยวตอนนี้น่าจะเบรกไหวแล้ว
Bomb acquired.
เพราะเริ่มชินมือแล้วเริ่มชินมือแล้วรู้แผนการเล่นของเขานิดหน่อยแล้ว เขาจะส่งฝั่ง B มาใช่ไหม โอเค เพื่อนยิงกดอยู่เพื่อนยิงกดอยู่
Enemy.
โอ้โห น่ากลัวว่ะ น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว ฝั่งเขาเล่นแบบสายดักอ่ะ โอเค
I'm hurt.
โอเคเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
Nice work. Get ready for the next round.
ดีนะมีเพื่อนช่วยเนี่ย เกือบแล้วจริงๆ โอ้เกือบ แม่เอ้ย เราคิวได้ตัวเดียวอ่ะเราไม่ได้มีประโยชน์เลยอ่ะ
Destroy the objective.
แต่จริงๆนะขั้นต่ำอ่ะ
We got the bomb.
ควร คือควรฆ่าให้ได้ต่อหนึ่งแมตช์คือหนึ่งตัวนะหนึ่งแมตช์หนึ่งเอ้ยหนึ่งแมตช์เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยเป็นอย่างต่ำในการเล่น คือต้อง
Contact with enemy. Tango down.
โอเคเกือบไปเกือบไป ล้น
Bomb dropped.
ผมไม่ได้เก่งลูกซองมากนะแต่ว่า
Bomb acquired.
นะก็ฝึกก็ มีเล่นเล่นอ่อนบ้างไม่อ่อนบ้าง
It's all up to you now. Finish the mission.
ไม่มีครับบนหัว แล้วมันอยู่ไหนกันอ่ะ เจอแล้ว
Targets in sight.
อ้อ เชี่ยเอ้ย
Lost that round, but it's not over yet.
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยผมทำไมผมกากอย่างนี้ครับทุกคน
Ready up.
เอาใหม่เอาใหม่ ยื้อเกมนี่เนี่ยเขาเรียกว่าเกมยื้อคือมันจะยื้อไปยื้อมาไม่รู้จบสักรอบอ่ะ
Defend the objective. The enemy has the bomb.
เดี๋ยวฝั่งหนึ่ง ชนะเดี๋ยวฝั่งหนึ่งแพ้เดี๋ยวฝั่งหนึ่งชนะฝั่งหนึ่งแพ้มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วมันก็ยื้อไปยื้อกันมาแล้วมันเสียเวลา ระเบิดระเบิด กระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว เป็นไรเนี่ยฮะ เป็นไรเนี่ย อย่าวิ่งตรงอย่างนั้นนะคือวิ่งซิกแซกเอา เสียง มีเช็ค เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้านะ
The bomb has been planted.
Enemy in sight. Enemy down.
เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ
Last one.
้ ไม่มีเพื่อนมาช่วยอ่ะ โอ้แพ้ว่ะ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เพื่อนเอ้ยมันวางบีกันเว้ยจะไปเล่นทำไมเออ่ะ มันก็จะประมาณนี้เลยถ้าเจอเพื่อนร่วมทีมที่แย่อย่างเงี้ย คือเมื่อกี้ผมก็
Defend the objectives.
น่าจะกู้ได้ถ้าไม่หันเท้าไป อีกทางอ่ะ
They have the bomb.
คือมันยิงเท้าผมได้ไง อะไรเนี่ยฉันขอโทษจริงๆไม่ต้องขอโทษเลยเพื่อนนาย นายไม่รู้อีโหน่อีเหน่ฉันเข้าใจ แรงม้าก็จะงี้ฮะเล่นยาก เพราะมัน
Enemy.
เจอบางคนอ่อนประสบการณ์เล่นไม่เป็นเลย เดี๋ยว ก่อนลงเช็คก่อนกับระเบิด ซ้ายขวาไม่มีโอเคไป ตัวเดียวอยู่ไหน
Enemy in sight.
โอเค เดินไม่ ระวังนี่เหยียบมั่วนะ
Last man standing. Finish it.
โอ้โหเพื่อน ตายไหนอะมันอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ เช็ด นี่คือปัญหาเวลาเราเล่นคนเดียวมันจะ หาศัตรูยาก แม่งไม่รู้อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ
Defend A.
เอเหรอ
The enemy has the bomb.
เคมันเก็บบอมไปแล้ว นี่จะเล่น A อะ เล่น A เล่น A เล่น A
Bomb has been planted.
โอเคกระตุกมาก <laughs> ไอ้เหี้ยกระตุกชิบหายเลย โอเคก็ยังชนะอยู่
Bomb defused.
นี่กระตุกก็เหอะ
Nice work. Get ready for the next round.
กระตุกเชี่ยๆเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเป็นที่เกมหรือมือถือผมกันแน่นะที่มันกระตุก โอเคอย่างน้อยเราก็ได้4คิวครับถือว่า
Defend the objective.
ถ้าลดก็ ลดไม่เยอะ
They have the bomb.
แต่เกมคือเกมมันยื้อไปยื้อมาผมว่า น่าจะแพ้อยู่นะ 1 2 3ศัตรูมันจะอยู่ได้ไม่เกิน3วิ เพราะว่ามันจะไม่มีใครมา
Contact with enemy. Tango down.
วาย ไม่โดนเลยวะ
Reloading.
ล้นมาก ถ้าเป็นยิงแบบนี้ไม่แนะนำให้ไปสไลด์ยิงนะ มันจะไม่โดน แล้วมันอาจจะพลาดแล้วก็สไลด์ไปหาศัตรูแล้วก็ศัตรูอัดเรากับลูกปืน อัดหน้ากับปืนก็ได้
Defend A. Bomb spotted.
โอเค ที่สำคัญนี่ก็คือจังหวะกระโดดเนี่ยต้องวางเป้า ต้องมีสตินะแล้วก็อย่าลนลานต้องมีสติแล้วก็ต้องวางเป้าให้ตรงศัตรูให้ได้ วางเป้าตรงได้ก็นั่นแหละค่ะ ยิงได้สบาย เฮ้ยโอ้โห ไม่เห็นว่ะโอเคเดี๋ยวรอ ตัดไปแป๊บนึง
Go down.
โอเคเพื่อนจัดการได้
Enemy has dropped the bomb.
วินสุดท้ายแล้วต้องชนะแล้วอะวินสุดท้ายเนี่ย
Next round.
ไม่ชนะนี่คือร้องไห้นะ เพราะมันจะยื้อไปยื้อมามันจะน่ารำคาญ
Defend the objectives. They have the bomb.
โอเคเล่นแบบเดิม เล่นแบบเดิมเล่นแบบเดิม เล่นแบบเดิมเลยจ้า
Got shot.
โอ้โห เกือบแล้ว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 ลนจัด ทำตัวไม่ถูกกันเนี่ย เขินนะวิ่งเข้ามาหาอย่างนั้นน่ะ เอาตัวก่อน
Contact with enemy. Bomb spotted.
แป๊บนึง ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับเมื่อกี้ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่เข้าใจเลยแป๊บนึงตัดใหม่แป๊บ โอเคเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เราชนะแล้วโอเคชนะไม่ต้องตัดละ โอเค เรียบร้อยชนะไปที่5-3เนี่ยมันก็จะตึงประมาณนี้มันจะยื้อไปยื้อมาถ้าเจอเกมยื้อเนี่ย มันก็จะลำบากอย่างนี้นี่แหละ โอเคเราก็ติดคะแนนบอร์ดที่2 909คะแนน
Nice work. Well done.
บวกเท่าไหร่เอ่ย โอ้55ได้อยู่โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ